Standby ที่ด้านซ้ายของเวทีได้เลยนะคะ So next session is the high buy session. First row of the top fan can stand by at the left hand on the stage.
ก็หล่อไง
แถวแรก stand by Hi Bye ได้เลยนะคะ เตรียม standby นะคะ เดี๋ยวขอน้องพักสักครู่นะคะ ศิลปินพร้อมไหมคะพร้อมแล้วเนาะโอเคค่ะแฟนคลับพร้อมไหมคะ3 2 1 3 2 1เริ่มค่ะ